เอ่ย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Twin Channel นะคะ วันนี้ก็จะมา ไม่ใช่สิวันนี้ก็จะลองมาทดสอบการอ่านไลน์ webtoon ดูนะคะ ก็ ก็ มาอ่านนายหัวยุ่งกับเต้าหู้แมวจอมป่วนนะคะ ก็ไม่เรียงตามตอนนะ ตอนที่เท่าไหร่ไม่รู้ ก็ตอนแต่ตอนนี้ชื่อว่าปาร์ตี้เงินเดือนออกสองนะคะ แต่เงินเดือนออกหนึ่งเราจะไม่อ่านเพราะ อันสองมันสนุกกว่า โอเค เราไปดูกันเลย อ้าไอแมวบ้า ป้าเสียงไม่ดีกว่าไปฮะ ไม่เหลือ นี่หมดจานเลยเหรอ โดนแมวเล่นงานเลี้ยว <laughs> แมว เหลือแต่กลิ่นให้ดม คายออกมา ปุ่น <laughs> แมว โอ้ยนี่กล้ากัดตูเหรอเงี้ยวเงี้ยว <laughs> กักกัก เอ๊ะเหมือนจะมีเคาะมาเคาะประตูอะพี่เงี้ยวเงี้ยวฮะ หวัดดีค่ะพี่หัวยุ่ง นี่มันยายกูรู้ผู้รอบรู้เรื่องแมวนี่หว่าโอ้ โอ้น้องมิมี่นึกว่าจะไม่มาใส่ละ นี่พี่ชวนน้องเข้ามาด้วยเหรอ จะไม่ถามตู้หน่อยหรอว่าอยากปาร์ตี้หรือเปล่า พอดีพี่เอิญเขาชวนมาปาร์ตี้ด้วยนะคะ ปาร์ตี้ต้องคนเยอะๆถึงจะสนุกจริงไหมหนูนี่รับเว้นมาเลย อะพี่หัวยุ่งหนูเอาของมาฝากพี่หัวยุ่งด้วยหืม มีของพี่ด้วยมะ เนื้อพรีเมียมสุดหรูกับขนมกรอบของน้องแมว เฮ้ นี่มันเนื้อพรีเมียมนี่หว่าพอดีไปซุปเปอร์มาเลยซื้อมาด้วยนะคะมาทำอะไรอร่อยๆกันกินดีกว่าเยี่ยมมากน้องมีมี่หม้อไฟ หม้อไฟดีไหมคะเดี๋ยวพี่ย่างให้ นี่พี่ฟังหนูอยู่หรือเปล่าคะเนี่ย อืมรสชาตินี้มันไม่สามารถบรรยายออกมาได้เลยรู้สึกถึงความอ่อนนุ่มละมุนลิ้นนี่มันสุดยอดอืมอืมนี่มันบรรยายเป็นคำพูดไม่ได้เลยมันคือรสชาติที่ข้ามขีดจำกัดของคำว่าอร่อยไปเร็ว เฮ้ยไงพวกผมถึงไม่ได้ไงอะเพ่แบบนี้มันไม่ยุติธรรมมากมากเสียใจพวกแกกินกันไปเยอะแล้วนี่คือส่วนของฉันกับน้องมิมี่ฟุย คือเจ้าบ้านเขาว่างแล้วนะคะ ให้ไม่ได้เดี๋ยวแย่งตัวหมด อยาก ฮะย่างเซ ขอกินด้วยนะมามาปรีดนี่จ้าหนูอย่ามาแย่งนะ ชิ้นชิ้นนี้ไม่ให้ไฟเอาขึ้นมานะอ้า อิ่มจังเลยนะ ตอนแรกคิดว่ากินกันไม่พอนะเนี่ย แล้วเราจะทำอะไรกันต่อดี งั้นไหนๆก็มาปาร์ตี้กันแล้ว มาร้องคาราโอเกะกันเป็นไง เอ๊ะคาราโอเกะงั้นเหรอพี่ ว้าวน่าสนุกจัง เอาเลยสิพี่เอิร์ธ ว่าแต่ห้องแกมีปะ ไม่ร้องเพลงอะไรเงี้ย คาราโอเกะงั้นเหรอ มันจะมีนะ อืม คุ้นๆแฮะ พี่เคยมีด้วยเหรอ น่าไม่ให้นะพี่ หนูอยากร้องเพลงของใบ นะ เหมือนตอนนั้นเคยได้แถมมาตอนซื้อทีวีอะ เจอแล้วนี่ไง เฮ้ยจริงเหรอเยี่ยมเลย ร้องเพลงร้องเพลง เมื่อนี่มานี่มีนามีปามีปูอ้าหูผม ไปเกิดแล้วว้าวเสียงห่วยแตกบัดซบหยุดร้องนะแก เทียนมีมีเทียนมีทูบไหมมี โอ้น้องมีมีเสียงดีสุดยอดสุดยอดสุดยอด สร้างเอฟเฟกต์ก็ครั้งนี้แหละ เอ้า ไหนคนต่อไปตาใคร ให้พี่หัวยุ่งเลยน้องมิมี่ รู้ไม่ลองเฟยอึกร้องเพลงอะไรกันเล่นเป็นเด็กไปได้ จุดจุดจุด กามีกามีกาพูเดซิโกเดซินาโบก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 าโบ นี่แกเมาใช่ปะ ไม่ได้เมาไฟเดี๋ยวหนูถ่ายคลิปให้ ไอ้กระทะจากแกแล้ว เฮ้ยอร่อยจังเลยแมว ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการทดลองอ่าน อย่างนี้ก็พากย์เสียงผู้ชายไม่ค่อยดีเดี๋ยวไว้วันหลังเอาการ์ตูนผู้หญิงมาพากย์แล้วกันเนาะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขออภัยเอ้ยไม่ใช่สำหรับ วันก่อนๆที่ไม่ได้ลงคลิปขออภัยเพราะว่าจะสอบแล้ว มีปัญหาไหม อืมดี ก็เลยได้มาทำการลงวันนี้ เพราะวันนี้มันเป็นวันศุกร์สุดท้ายที่เราจะได้แตะไอแท็บเล็ต คอมไม่ได้แตะ แล้ว คอมรู้ไม่ได้แตะแล้วโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไปเจอแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย